ทริปนี้จะเป็นการกลับมาเยือน koh chang ของผมกับอลิสในรอบ สี่ ปีเลยครับ หลังจากที่ครั้งแรกมาแล้วเจอพายุหนักจนไม่เห็นอะไรนอกจากห้องนอนกับร้านหมูกระทะ ครั้งนี้เราเลยตั้งใจมาเที่ยวกัน ห้า วัน สี่ คืนให้จุใจไปเลย มาติดตามกันนะครับว่าที่ koh chang จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็ช่วยกันลุ้นว่าในรอบนี้เราจะมีโชคหรือไม่ไปด้วยกันกับผมมะนาว Lum Pa Tiew ครับ
โอเคครับ คลิปนี้เราก็อยู่ที่ทะเลกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้เราลงมาใต้นะครับ มาอยู่ที่ koh chang นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Kacha Resort นะครับ นี่อยู่ ติดทะเลเลยครับผม นี่แล้วก็ ห้องพัก ก็อยู่แค่ตรงนี้เอง เป็นห้องพักที่เรียกว่า Beachfront Chalet นะครับ ก็คือออกมาปุ๊บสามารถวิ่งลงน้ำได้เลย ก็เราจะมาพักที่นี่หนึ่งคืนในห้องนี้นะครับ แล้วก็อีกคืนหนึ่งเนี่ยเราก็จะไปพักอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามดูว่าอีกห้องหนึ่งที่เราจะไปพักเนี่ยจะเป็นห้อง type ไหนนะครับ แล้วก็ ที่โรงแรมนี้มันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ แต่เท่าที่เช็คมาเนี่ยที่นี่แบบคือค่อนข้างเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างใหญ่เลยอะมีสระว่ายน้ำถึงสองสระนะครับ แล้วก็มีเป็นจะแบ่งเป็นสองโซนก็คือจะเป็นโซนที่แบบติดกับ ชายหาดหนึ่งโซน แล้วก็อีกโซนหนึ่งเนี่ยจะเป็นติดกับ เขาเรียกว่า hillside ก็คือเป็นแบบติดกับ ช่วงของปลายภูเขาอะเนอะก็คือข้างหลังก็จะเป็นเห็นเป็นเป็นแบบภูเขาเป็นต้นไม้เต็มๆนะครับ ก็คือ มีสองวิวเลยโอเคแบบตอนช่วงนี้ลมแรงก็แบบฝนเหมือนจะตกอะอากาศมันก็คือไม่ค่อยเป็นใจอีกแล้วนะครับคือ
คือผมไปทะเลหรือไปเที่ยวที่ไหนที่ไรเนี่ยตอนอยู่กรุงเทพนี่คือแบบแดดออกดีมากแต่ว่าพอ ไปทะเลปุ๊บเนี่ยคือฝนจะต้องตกครับก็คือไม่รู้มันเป็นดวงอะไรยังไงนะก็แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ตกแต่ก็คือหวังว่าทริปนี้เนี่ยจะอาจจะตกแค่ตอนกลางคืนหรืออะไรเงี้ยเพราะเราสามารถจะได้เก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเพราะว่าผมแอบเข้ามาดูรูปมาดูอะไรอย่างเงี้ยรีวิวที่เขาทำเกี่ยวกับโรงแรมนี้แล้วก็โรงแรมอื่นเนี่ยคือแบบช่วงเวลาที่คนแต่ละคนมานี่คือแบบอากาศดีทั้งนั้นเลยครับแล้วทำไมผมมาทีไรเนี่ยเจอแต่แบบฟ้ามืดๆถ่ายรูปออกมาก็หมองมัวครับก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่านี่ก็คือออกจากที่พักปุ๊บก็นี่จะไปอยู่ที่สระเลยนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูที่สระนะครับ ที่นี่นี่ เป็นโรงแรมที่มีอะไรที่แบบครบทุกอย่างเลยนะก็คือมีทั้งร้านอาหารมีทั้งคาเฟ่นะครับ
มีทั้งห้องอินเทอร์เน็ตไว้บริการกับแขกที่มาพักด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี Kids Club ให้เด็กเล่นด้วยนะครับ กับมีฟิตเนสที่มีอุปกรณ์ครบมากจัดเต็มให้สายฟิตได้เล่นกันครับ
โอเคก็เดี๋ยว เราจะ ไปหาอะไรกินก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่งเดินทางมาถึงแบบขับมา ก็ สี่ชั่วโมงกว่าจะโชคดีวันนี้รถไม่ติดนะครับก็เลยมาถึงเร็วมากเลยนะครับแล้วก็ขึ้นเรือเราไปขึ้นเรือที่ท่าเรืออ่าอ่าวธรรมชาติ ซึ่งไม่แทบจะไม่มีคิวเลยไปถึงปุ๊บจอดรอแป๊บเดียวพอเขาเริ่มโหลดขึ้นไปไปปุ๊บเรือออกทันทีแป๊บเดียวถึงเลยแบบถึงแบบงงๆอะครับแบบเอ้าเฮ้ยอะไรกันเนี่ยก็เลยแบบเออก็ถือว่าเป็นแบบ โชคดีมากนะครับตรงนี้ที่ว่าไม่ต้องรอนานนะครับแล้วก็เรือแบบเร็วมาก โอเค ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าหิวแล้ว
เนื่องจากเราอยากจะหาอะไรกินง่ายๆใกล้ๆโรงแรมนะครับ ก็เลยเปิด Google Map แล้วมาเจอร้านนี้ครับ ที่ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเกยตื้นครับ
น่ากินมาก เป็นไงบ้างคะรสชาติ
ดีดี
นี่นะคะกัดเกลี้ยงไปหลายชามมาก อันนี้
มันไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย
ไม่ต้องปรุงเพิ่มเติมนะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งหมูที่พี่เขาแนะนำ
บะหมี่เขาอร่อย
เอ้ยบะหมี่ใช่ไหม
บะหมี่เขาดี
กินหลายชามจนโดนเจ้าของร้านแซวครับ น้องกินเยอะขนาดเนี้ยถ้าน้องไม่สบายเนี่ยโรงพยาบาลอยู่ข้างๆร้านนี่เองนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้เราออกไปกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆกันมานะครับ ก็เลยแวะเข้ามาที่คาเฟ่ของโรงแรมนะครับ เพื่อที่จะหาเครื่องดื่มเย็นๆมาจิบผ่อนคลายแล้วก็คลายร้อนกันหน่อย
ตอนนี้เราก็มานั่งจิบเครื่องดื่มนะครับ ก็มีของอลิสมี ชาเขียวปั่น แล้วก็ของผมจะเป็น
ชาไทย
ชาไทยนะครับ ที่ร้านกาแฟของทางโรงแรมนะครับ ที่ชื่อว่าอิลลี่ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีกาแฟ blend ของเขาเองด้วยนะของที่นี่นะครับ
ใช
ของโรงแรมเองแต่ว่าเราไม่ได้ลองเพราะว่าช่วงตอนนี้มันเย็นแล้วแล้วเราก็ไม่อยากกินกาแฟ
่
เดี๋ยวคืนนี้จะนอนไม่หลับนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าเราก็กินมาแล้วเนอะแต่ว่า อันเนี้ยชาไทยเนี่ยดีเลยคือแบบไม่ไม่หวานแบบปกติเหมือนชาไทยปกติอ่ะ
ชาเขียวก็อร่อย
โอเคตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเดี๋ยวเราจะออกไปดูตรงชายหาดกันว่ามันสวยไหมไป
<laughs>
โอเคนี่เราก็ออกมาจากร้าน coffee shop ของโรงแรมแล้วก็มาดู sunset นะครับนี่จะเห็นว่า
อ่า
จริงๆ ถ้าเมฆไม่เยอะเนี่ยจะเห็นพระอาทิตย์ตกตรงนู้นเนี่ยสีนู้นเห็นอยู่ แล้วเมื่อกี้เราออกมาแบบทันช่วงแบบถ่ายรูปได้พอดีก็คือแบบ
ใช่เมื่อกี้แสงกำลังสวยเลยแต่เผอิญว่าเมฆมันเยอะมาก
เฮ้ยคือสวยมากเลยแล้วก็แบบ ด้วยความที่เอ่อชายชายหาดเนี่ยมันแบบราบไปกับพื้นอ่ะแล้วก็แสงแดดมันส่องลงมากับพื้นสะท้อนมันยิ่งแบบ มันยิ่งทำให้ดูแบบสวยขึ้นไปอีกอ่ะ คือแบบเฮ้ยแบบสวยมากจริงๆครับ
ใช่แล้วเมื่อกี้ก็แบบว่าออนออนออนรีบออกมาถ่ายก็ได้ช็อตแบบสวยๆอยู่นิดนึง แบบแบบแข่งขันกับเวลามากเลยแต่ว่าเดี๋ยวรอดูลุ้นพรุ่งนี้อีกทีเผื่อว่าจะมีเวลาได้ลงมาถ่าย
ใช่ครับ แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะมี ดินเนอร์ตรงร้านอาหารของที่โรงแรม ซึ่งตรงนี้ก็สามารถ ดินเนอร์แบบค่อนข้างจะโรแมนติกได้นะ เพราะว่ามันเห็นพระอาทิตย์ตก ซึ่งไม่แน่ใจว่าพระอาทิตย์จะตกพรุ่งนี้หรือเปล่า ก็หวังว่าอากาศจะดีนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกกันนะครับ
ก็ลิชอบความที่เป็นหาดทอดยาวของที่นี่มากๆเลยดูดิ ยาวแบบสุดลูกหูลูกตาแล้วก็
ใช่ ยาวแบบ
ทรายละเอียดมากเลยตรงนี้
ใช่ใช
ดีมากแล้วรอลุ้นพรุ่งนี้อีกทีกันหนึ่งละ
่
<laughs>
ก็หวังว่าแบบอ่ะคืนนี้อาจจะแบบเอาตกให้เต็มที่ไปเลยเนอะแล้วก็พรุ่งนี้แบบแบบแดดออก แต่ว่าเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็มีตรงที่แบบสว่างสว่างอยู่เนอะมันก็แบบไม่ได้มืดจนแบบ ดูแบบ ไร้ความหวังอะ ก็โอเคครับก็เดี๋ยว อาจจะไปหาอะไรกินไม่ ไม่สั่งมากินก็อาจจะออกไปกินข้างนอกเดี๋ยวดูว่าเพราะว่าแถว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 โรงแรมเนี่ยมีร้านอาหารค่อนข้างจะเยอะเนาะก็อาจจะหาอะไรง่ายๆกิน แต่ว่า
ใช่ยังกินเยอะไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ถ่ายบิกินี่เลย
อยาก อยากไปลงลงสระเหมือนกันเพราะว่าเขามีทั้งสองสระยังไม่ได้ลงสักสระเลย ก็เดี๋ยวไม่แน่อาจจะก่อนไปดินเนอร์อาจจะไป เอ่อลงน้ำนิดนึงแบบผ่อนคลายเล็กๆน้อยๆแล้วก็ค่อย ไปอาบน้ำแล้วก็ไปหาอะไรกินนะ
โอเคบ๊ายบาย
โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงนะเราก็แพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเตรียมตัวย้ายไปอีกหนึ่งห้องพักที่เราจะพักที่ Kacha Resort นี่นะครับ ซึ่งห้องพักต่อไปเนี่ยเป็นแบบ เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้เราตื่นเต้นมาก แล้วก็ แอบมองออกไปข้างนอกนี่คือแบบมีแดดออกมาให้เห็นนะครับ คือแบบโอ้โหรู้สึกหัวใจพองโตมากเพราะว่ามาทริปแต่ละทีนี่คือแบบลุ้นว่าพระอาทิตย์จะออกไหม
เมื่อกี้แบบตะโกนดังมากบอกแดดมานี่ตกใจ
คือมันกลายเป็นเรื่อง
เออเป็นอะไร
เรื่องแบบไม่ปกติแล้วเวลาไปทะเลของพวกเราเนี่ยคือแบบ
เจอพายุตลอด
จะเจอแต่พายุเจอฟ้าแต่แบบไม่เป็นใจอะแต่เวลาเจอแดดที่เราจะดีใจ ซึ่งจริงๆมันเป็นน่าจะเป็นเรื่องปกติอะเนอะ
ดีใจ
โอเค แล้วก็เอ่อเมื่อเช้าก็เอาไปทานอาหารเช้านะครับ คือเดินจากห้องไปนิดเดียวก็ถึงอาหารเช้าเนี่ย อาหารเช้าที่นี่ก็คือมีมีถือว่ามีให้เลือกก็คือ
โอเคหลากหลาย
หลากหลายดีเลยนะ รสชาติดีใช้ได้เลย
ใช่ใช่
มีขนมขนมมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
ก็ถือว่าครบถือว่าครบแล้ว
อืมใช่ station ไข่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือแบบมีให้เลือกมีไข่ให้เมนูไข่ให้เลือกได้หลากหลาย
ใช่ อาหารไทยอาหารฝรั่ง station ไข่
ใช่
อืม
ของหวานก็มี
ของหวานก็มีกาแฟอะไรครบ
วิวก็ดีนะครับ วิวเราก็สามารถนั่งออกไปมองทะเลแล้วรับลมทะเลแบบเย็นๆสบายได้
ใช่ใช่ค่ะโอเคเดี๋ยวไว้ไปติดตามห้องใหม่กันดีกว่าเดี๋ยวเราไป move กันก่อนนะคะ
นี่ ไปตื่นเต้นแล้วไปไปไปตามไปกันครับ ตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่ที่ห้องใหม่ของเราแล้วนะครับ ก็คือห้อง pool villa suite นะครับ ซึ่งเป็น beachfront ด้วยนะครับนี่ คือออกไปเห็นทะเลทันที แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัว แล้วก็ยังมีแบบเป็น terrace ที่แบบลงไปแบบนั่งชิลดูชายหาดอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นพูลวิลล่าห้องเดียวของรีสอร์ทนี้นะครับ นี่พาชัวร์นี่ครับเนี่ยที่แบบใหญ่เลย แล้วก็ก็คือไฮไลท์ของที่นี่ก็คือสระน้ำที่มันจะมีเอ่อกระจกใสเนาะซึ่งเอาไว้ถ่ายรูปเก๋ๆได้ก็เดี๋ยวไม่พลาดแน่นอนครับ เดี๋ยวจะต้องลองถ่ายดูนะครับแล้วก็นี่ครับอากาศก็ยังค่อนข้างจะดีนะครับ ถือว่าเราโชคดีนะครับ เพราะจริงๆแล้วมันเริ่มเข้าช่วงมรสุมก็ตอนแรกก็หวังว่าเฮ้ยแบบมาถึงแบบจะเจอฝนเจออะไรไหมก็ยังไม่เจอนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีมากๆ เพราะว่าปกติไปทีไรนี่ไปที่ไหนทะเลอะไรยังไงเนี่ยเละตลอดครับ ก็โอเคเนี่ยแหละเราก็ได้พักนี้หนึ่งคืนแล้วก็เดี๋ยวอีกวันหนึ่งเราก็จะย้ายโรงแรมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะย้ายไปที่ไหนแต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะพาทัวร์ห้องนี้ให้เต็มที่ก่อนนะครับ
ห้อง Beachfront Pool Villa Suite เนี่ยนะครับ นอกจากจะมีขนาดใหญ่แล้วภายในห้องเนี่ยก็ยังมีการตกแต่งที่ให้ดูทันสมัย modern แล้วก็มีความปลอดโปร่งสูงเลยด้วยนะครับ พอดีว่าช่วงที่เราย้ายห้องมาห้องใหม่เนี่ยอากาศมันค่อนข้างจะดีนะครับแดดกำลังออกก็เลยคิดว่าเออเราออกไปสระใหญ่ก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะลงไปเล่นในสระของพูลวิลล่าของเรานะครับก็เลยเดินออกมาที่สระในโซนของ seaside นะครับซึ่งวิวตรงเนี้ยคือดีมากๆเลยนะครับสามารถนอนอาบแดดแล้วก็มองออกไปที่ทะเลได้เลยครับติดชายหาดนะครับแล้วก็มีการตกแต่งสระว่ายน้ำให้ดูแบบสไตล์ tropical นะครับถ่ายรูปได้หลายมุมมากเลย แต่ไหนๆโรงแรมมีทั้งสองสระนะครับ จะให้เราอยู่แค่สระเดียวมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับ เราก็เลยต้องเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับ มาฝั่งที่เรียกว่า Hillside นะครับ ที่จะมาสัมผัสกับสระอันนี้นะครับ ซึ่งสระเนี้ยจะเป็นสระที่มีไซส์ขนาดใหญ่กว่าสระตรงโซน Seaside นะครับ แต่ว่าจะได้ความเงียบสงบมากๆนะครับ เพียงแต่แค่จะต่างกันตรงไม่เห็นวิวทะเลเท่านั้นเองนะครับ แต่ตรงเนี้ยเหมาะสำหรับใครที่แบบต้องการความเป็น private ความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงเนี้ยจะเงียบมากนะครับ สามารถนอนสบายๆได้เลยนะครับ แถมยังมีสไลเดอร์ให้เด็กเล่นด้วยนะครับ เฮ้ย นี่มันสไลเดอร์ไว้ให้เด็กเล่น ก็ผมยังเป็นเด็กอยู่นี่ครับ โอ้โห ท่าอย่างเยอะ
อ้าวไม่ลงเหรอ
ตอนนี้เราก็เพิ่ง ไปลองลงสระว่ายน้ำอีกสระหนึ่งนะครับ ที่ อยู่ในฝั่งของ hillside ของโรงแรมครับก็คือสระเงียบสงบมาก คือใครที่ชอบลงว่ายน้ำแบบ private private หรือว่าอยากถ่ายรูปแล้วแบบ แบบ ผู้หญิงอะถ้าเกิดแบบแต่งตัวใส่บิกินี่แล้วกลัวแบบคนมองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือที่สระนี้เหมาะมากเลยเพราะว่าเงียบสงบไร้ผู้คนนะครับ เดี๋ยวข้ามถนนก่อน โอ้แสงแรงมาก คือ เออเงียบจริงๆก็คือก็คือดีสำหรับสำหรับคนที่แบบอยากมาถ่ายรูปแบบสไตล์แบบได้แบบ private private นะเนอะ ก็ ถือเป็นอีก choice หนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ อ่า บ่ายสามแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนเพราะว่าหิวมากเลย แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมีดินเนอร์ที่โรงแรมนะครับ ที่ร้านอาหารของโรงแรมนะครับ ที่ชื่อน่าจะชื่อ The Field ก็เดี๋ยวดูกันว่าเขาจะมีอะไร น่าสนน่าทานมาก แล้วก็เราจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกไหมซึ่งคิดว่าวันนี้เราน่าจะได้เห็นนะ เพราะว่า อากาศ แดดออกค่อนข้างจะบ่อยเลยวันนี้ แต่ว่าก็มีเมฆด้วย ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ
ห้องอาหาร The Fil on Beach เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของโรงแรมเลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นห้องอาหารที่ตั้งอยู่ติดกับชายหาดนะครับ ซึ่งมองออกไปเนี่ยทุกโต๊ะเลยเนี่ยสามารถมองเห็นวิวสวยๆของทะเลได้ และยิ่งตอนช่วงพระอาทิตย์จะตกเนี่ยคือบอกเลยว่าฟินมากๆครับ นั่งทานข้าวไปหรือว่านั่งหาเครื่องดื่มมาจิบไปเนี่ยแล้วก็มองพระอาทิตย์ตกไปสวยๆได้ มากับคนรักหรือมากับครอบครัวอะไรก็ feel ดีมากเลยครับ
โอเคครับ ก็ตอนนี้กำลังจัดกันแล้วนะครับ อาหารครับ เพราะว่า เอ่อ หิวอยู่นะครับ ผมมาหิวแต่ว่าอลิสเขาไม่หิว เพราะว่าก่อนที่จะมาถ่ายเนี่ยเราก็แวบออกไปกิน <laughs> กินข้าวกันแบบไวๆมานะครับ แล้วก็พอดีอลิสก็กินไปเยอะอยู่ แล้วผมก็ ถ่ายนู่นถ่ายนี่มันก็เลยใช้แรงไปเยอะก็เลยหิวอีกรอบนะครับ แต่นี่ครับอาหารแบบอย่างที่เห็นเมื่อกี้ในคลิปนะครับแบบคือแบบ มาเต็มจริงนะครับ อร่อยหมดเลย คือผมคิดว่าก็ต้องเป็นผมเนี่ยแหละครับที่กินทั้งหมดนี้นะครับ เพราะดูอลิสแล้วท่าทางจะไม่ไหวก็อาจจะเหลือแค่ข้าวนางที่ผมจะไม่กินนะครับ แต่อย่างอื่นผมจะกินให้เกลี้ยงเลยครับ เพราะว่ามันอร่อยมาก แล้วก็บรรยากาศตรงนี้คือแบบ มันดีมากเลยอะคือแบบนั่งแล้วก็ดูเนี่ยครับ เนี่ยคือตอนนี้คือพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะ แต่ว่าแบบ สียังสวยท้องฟ้าสียังสวยมากอยู่เลยก็เป็นแบบคือโรแมนติกดีมากเลยนะครับเนี่ยเราสามารถนั่งนั่งตรงนู้นก็ได้นะที่แบบหันหน้าออกไปเลยนะครับ หรือว่าตรงนี้ก็ได้ถ้าแบบสั่งอาหารมาเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นร้านอาหารที่แบบดีเลยอะคือบรรยากาศดี แล้วก็ก็คือคนที่มาพักในโรงแรมก็คือก็สบายก็คือไม่ต้องออกไปไหนอะครับ สมมติวันไหนแบบเกิดฝนตกหรืออะไรอย่างนี้ด้วยก็มานั่งกินตรงนี้ได้เลย ก็แบบชมฝนอะไรแทนที่จะชมพระอาทิตย์ตกดินเนาะ นี่ก็มีแบบม็อกม็อกเทลค็อกเทลมีเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ครับ ราคาดีด้วย ถ่ายรูปถ่ายอะไรเจอแดดจนแบบตอนนี้เบลอแล้วนะครับ เริ่มคุยไม่รู้เรื่องมีผมยังพอคุยรู้เรื่องอยู่
มันโดนแดดทั้งวันอ่ะแล้วก็แบบเหนื่อยตื่นเช้าด้วยทุกวันเพราะว่าจะบอกว่าเมนูที่อลิชอบมากคือนี่เลย เหมือนปลาทอดสมุนไพรอ่ะดูดิ อันนี้แหว่งไปเยอะละ
ใช่ใช่ปลานี้อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยมากเลยชอบชอบอร่อยอร่อยมาก
ก็แล้วต้มต้มยำกุ้งก็รสชาติเข้มข้นดีนะครับกับ เอ่อ จะเรียกว่าอะไรอะ อันนี้
อันนี้ผ้าหมูเอาน้ำตกหมู
น้ำตก คอหมูย่างหรืออะไร
เอ้ย อะไรประมาณนี้ <laughs> นี่นี่อาหารเขามาแบบจานหนึ่งคือแบบเยอะมาก
เออแล้วก็เราก็เมอเบอร์เบอร์แต่ว่า
<laughs> เยอะมาก คือแบบถ้าเกิดใครมาที่นี่ก็แบบลองดูปริมาณก่อนนะแต่ว่าอาหารต่อจานก็คือเยอะ
ก็ใครที่แล้วก็ใครที่อยากมาดูกินข้าวตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยแนะนำมาประมาณสักช่วงตั้งแต่ห้าโมงไปนะครับ เพราะว่า
แสงจะสวย
พอ ใช่แสงมันกำลังดี แล้วก็มันจะทำให้เรามีเวลาถ่ายรูปด้วย แล้วก็ enjoy พระอาทิตย์ตกด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามาช้ากว่านี้หน่อยสักประมาณแบบหกโมงอะไรเงี้ยพระอาทิตย์มันจะเริ่มตกค่อนข้างเร็วแล้วมันก็แสงจะหายไปเร็วอะครับ ก็นั่นแหละช่วงเป็นแบบช่วง golden hour ก็ตั้งแต่ห้าโมงเป็นต้นไปห้าโมงจนถึงหกโมงครับกำลังดี โอเคก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าคืนนี้เรา จะอาจจะ ลงไปแช่น้ำในสระที่ในพูลวิลล่าของเรานะครับ เดี๋ยวดูว่าเราไหวไหม โอเคครับ ตอนนี้ก็ไปกินข้าวก่อน
ก็เหมาะมากเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมี plan จะไป koh chang แล้วกำลังมองหาร้านอาหารที่สำหรับนั่งดื่มนั่งชิลหรือว่าจะนั่งทานอาหารก็ได้นะครับ ที่ร้าน Fil On Beach นะครับ ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้ยาวๆเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณ ห้าโมงถึงจะจะมาเร็วตั้งแต่ สี่โมงก็ได้นะครับ ก่อนที่จะพระอาทิตย์ตกนะครับ แล้วก็อยู่ยาวๆไปจนถึงกลางคืนได้เลยนะครับ เพราะร้านปิดประมาณ สี่ทุ่ม ก็สรุปว่าอลิสเขาหมดสภาพจากการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทั้งวันนะครับ ผมก็เลยออกมาชิลที่สระว่ายน้ำคนเดียวนะครับ ต้องบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ตรงสระส่วนตัวในพูลวิลล่าเนี่ยครับ น้ำก็ไม่เย็นนะครับ น้ำกำลังแบบสบายเลยแช่ว่ายเล่นได้สบาย แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือ ข้างนอกเนี่ยคือสว่างไฟสว่างดีมากเลยนะครับ สามารถนั่งแบบสบายๆอยู่ข้างนอกได้ยาวๆเลย
If it's getting hard, if it's getting too hard for you to keep running, baby, take a minute, slow down, slow down, yo.
ถือเป็นอีกหนึ่ง beachfront pool villa ที่สวยมากๆเลยนะครับที่ผมเคยไปพักมานะครับใครที่มีแผนอยากจะมา koh chang เนี่ยหรือมาที่คาชาเนี่ยแนะนำให้ลองจองมาพักห้องนี้ดูนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการเข้าพัก สาม วัน สอง คืนที่ Kacha Resort เกาะช้างของพวกเรานะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโรงแรมที่ผมรู้สึกประทับใจจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ location นะครับหรือว่า Facility ที่เขามีนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น SUP board หรือคายักนะครับ ซึ่งเสียดายมากเลยที่พวกเราไม่ได้เล่น เพราะว่าตอนที่เรามาเนี่ยลมมันค่อนข้างจะแรงทำให้คลื่นเนี่ยแรงก็เลยไม่ได้เล่นกันนะครับ แต่ว่าใครที่มาในช่วงที่ลมไม่แรงเนี่ยน่าจะไปเล่นกันได้สนุกเลยครับ
Oh my god. ปรากฏว่าขึ้นรถปุ๊บ หากล้องไม่เจอครับ